ว่ากันว่าหน้าที่ของทหารคือรับผิดชอบบ้านเมือง ไม่ให้ตกอยู่ในภยันตรายทั้งปวง แต่คิดดูสิครับถ้าเกิดว่าคุณได้รับหน้าที่เพิ่มมาอีกหนึ่ง คือคุณต้องแบกรับหน้าที่ของการเป็นแม่คนด้วย ลำบากพิลึกใช่ไหมล่ะครับ ลำบากจนมิสามารถพลาดอะไรได้เลยแม้แต่น้อย มันคงลำบากแย่ แต่นี่คือเรื่องราวของแม่และยอดทหาร ผู้ไม่ยอมตายและกลับมาเพื่อสานต่อการปกป้องทุกๆคน ที่ตนได้เริ่มไว้ นี่คือเรื่องราวของแอนนา อามารี แอนนา มารีเป็นพลแม่นปืนชาวอียิปต์ที่มีชื่อเสียงและเป็นหนึ่งใน 6 สมาชิก Overwatch รุ่นก่อตั้ง เคียงข้างกับแกเบรียล เรส แจ็ค มอริสัน เหลียว ไรน์ฮาร์ด บิลเฮม และท็อปยอน ลินโฮม เธอได้รับการเชิดชูจากทหารด้วยกันอย่างโด่งดัง แอนนาได้รับความมั่นใจและความภักดีจากทีมของเธอ และเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเธอ ฟาริฮา อามารี หรือฟารา ที่รับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างยิ่ง และเต็มเปี่ยมไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี พูดก็พูดเถอะครับ ดังคำโบราณว่าไว้ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เช่นเดียวกับลูกของเธอ เธอมีรอยสักดวงตาแห่งฮอรัส อันมีความหมายแห่งการปกป้อง ด้วยความที่เธอเป็นหนึ่งใน6ของสมาชิกของ Overwatch รุ่นก่อตั้งครับ แอนนาใช้ความสามารถและความเหนือชั้นของเธอปกป้องบ้านเมืองและคนที่เธอดูแล จากผลงานที่เข้าตาของปฏิบัติการที่ Overwatch ได้กระทำลงไป แอนนาได้ประจำการหน่วยในฐานะรองผู้บัญชาการโจมตี ต่อจากมอริสันเอง แม้จะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในการนำองค์กร แอนนาก็ไม่ยอมที่จะวางมือจากการสู้รบในปฏิบัติการต่างๆ เธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอเก่าแต่เก๋า เธอปฏิบัติการและทำงานสายบู๊อย่างดีเยี่ยม จนอายุเข้าเลข 5 จนกระทั่งเสือสาวผู้นี้เชื่อว่าพลาดท่า และเสียชีวิตจากการถูกสังหาร ภายในปฏิบัติการการช่วยเหลือด้วยน้ำมือของพลซุ่มยิงระดับพระกาฬขององค์กรทารอน ภายใต้ชื่อที่ชายใดได้ยินก็หวาดกลัว อย่าง Widowmaker ในความจริงแล้วนั้นเธอรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด การรอดมาครั้งนี้ไม่ได้แลกมาฟรีๆ เพราะเธอได้รับบาดเจ็บที่ตาขวา จากบาดแผลที่ร้ายแรงยากจะเยียวยา ระหว่างที่เธอพักรักษาตัวนั้น แม้ว่าเธอจะเป็นแม่สิงสนามรบปลุกปล้ำแลกเลือดมาเกือบทั้งชีวิต เธอเลือกที่จะออกมาจากความขัดแย้งที่กัดกินโลกใบนี้ ถึงอย่างไรก็ตาม เวลาจะผ่านไปเท่าใด แต่ภายในอกของเธอรู้ดีอยู่ ว่าจะนั่งดูผู้คนหวาดกลัวและบ้านเมืองภายใต้ผองภัยอยู่ข้างสนามรบแบบนี้ไม่ได้ ปัจจุบันเธอโดดเข้าสู่สมรภูมิอีกครั้ง และต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศของเธอ จากอำนาจที่หมายจะรุกรานและทำลายเสถียรภาพของประเทศ และสำคัญที่สุด เพื่อรักษาครอบครัวของเธอ และคอยปกป้องพันธมิตรให้รอดปลอดภัย เธอเป็นยอดหญิงเหล็กแห่งกองทัพอียิปต์ครับ และเป็นแม่ที่ห่วงลูก รักและหวงแหนมากพอที่จะกลับมาจากความตาย หากไม่ใช่เพราะจิตใจที่พร้อมจะปกป้องเยี่ยงสิงแล้ว แม้ว่าจะสูญเสียการมีอยู่ของตัวตนไป แม้ว่าจะไม่สามารถมองโลกใบเดิมให้เหมือนเดิมได้อีกครั้ง มีหรือที่แม่สิงคนนี้จะไม่กลับมาสู่สมรภูมิ เพื่อคงไว้ซึ่งอุดมการณ์อันแรงกล้า เพื่อรักษาและปกป้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขออภัยนะครับที่ข้ามคิว <laughs> แต่ทำไงได้ครับหนังฮอตนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้ครับ คลิกบนวิดีโอได้เลยผมหมายถึงคลิกบนวิดีโออะนั่นแหละ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นยาใจคนเล่นเกมอย่างพวกเราต่อๆไปนะฮะ ยาใจคนจนมาเว้ย และอย่าลืม อยากให้ตอนหน้าเป็นใคร พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ